ดิฉันเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์สาวสวยรุ่นใหม่ มีสไตล์ GenY และที่สำคัญนะคะ ดิฉันก็เป็นคนที่รักโลกมากค่ะ ก็อย่างการเลือกใช้ผ้าหรือใส่เสื้อผ้าที่ทอจากเส้นใย Recycle Polyester นะคะ ที่มาจากขยะขวดน้ำดื่มพลาสติกขวด PET นะคะ ก็เป็นหนึ่งในความมุ่งมั่นตั้งใจของดิฉันค่ะ ที่อยากจะช่วยลดการใช้พลาสติกแบบ single use แล้วก็ลดปริมาณขยะพลาสติกที่ไม่ย่อยสลายทางชีวภาพค่ะ และดิฉันก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้นะคะ ที่ช่วยลดปัญหาขยะพลาสติกในทะเลที่เป็นอันตรายต่อชีวิตของสัตว์ทะเลค่ะ
อะอะชาวรักโลกจริงเขาต้องไม่ทิ้งรวมนะจ๊ะ มาเดี๋ยวป้าจัดการให้ เป็นอันเสร็จพิธี
ถ้ารักโลกจริงต้องไม่ทิ้งรวม